เอ่อคนที่อยากได้บ้านนะครับ ให้ให้ใช้วิธีการนี้ก็คือ เอ่อสำหรับเพจผมเนาะช่องผมเนาะจะดูเอกสารสองอย่างนะครับ เอกสารสองอย่างคือสลิปเงินเดือนสามเดือนนะครับ แล้วก็เครดิตบูโรนะครับ ผมจะเอามาวิเคราะห์วงเงินให้ก่อนนะครับ แล้วเราแจ้งเข้ามาว่าต้องการโซนโซนที่ต้องการ อย่างเช่น ต้องการรังสิตต้องการลำลูกกา หรือต้องการบางบัวทองแจ้งมาก่อน แล้วก็ถ้าทำงานประจำเอาสลิปมาดูครับสามเดือนกับเครดิตบูโร ถ้ายังไม่เห็นผมขออนุญาตยังไม่ได้ดูให้ใครนะครับ เพราะว่าการคุยปากเปล่า มันไม่เหมือนเห็นเอกสาร เพราะว่ายังไงธนาคารก็ต้องดูเอกสารอยู่ดี ฉะนั้นผมเห็นเอกสารเรียบร้อย ผมจะวิเคราะห์ได้ครับว่าคนนี้จะกู้ได้เท่าไหร่ คนนี้จะกู้ได้กี่บาท คนนั้นติดอะไร ผมจะบอกวิธีการนะครับ สมมุติว่า ตรวจแล้วกู้ได้ล้านห้า ผมก็จะหาบ้านล้านห้าให้ดูในในในโซนที่เราต้องการแบบนี้นะครับ มันจะเร็ว แต่ถ้าเกิดว่า เราอยากได้บ้านล้านแปดแต่เรากู้ได้ล้านห้าไปเตรียมเงินสามแสนมาดาวนะครับ กู้กันแค่ล้านห้า แต่เราพอเรามีกำลังคลันจริง ๆ นะครับ เออ แต่ถ้าตรวจดูแล้ว ภาระแน่นพี่ต้องปิดตัวนั้น ปิดตัวนี้ออกก่อน ปิดตัวนี้ออกก่อน พี่จะกู้ได้ประมาณกี่บาท อันนี้ผมจะวิเคราะห์ได้คร่าวๆเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะ นำเสนอบ้านให้ดูเนาะ เอาแบบนี้ครับ บ๊ายบาย